สวัสดีครับ VBA 5 บรรทัดนะครับ วันนี้เรามาดูซีรีส์ของ VBA 5 บรรทัดบันทึกประวัติการอบรมพนักงานนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ จริงๆแล้ว VBA ไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีหลักการคิด มีหลักการทำเบื้องต้นที่ถ้าลงทุนศึกษามาหน่อยหนึ่งนะครับ เราสามารถทำงานได้ แล้วก็ออกแบบโค้ดของเราเองนะครับ เพื่อทำงานได้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็สะดวกในการใช้งาน แล้วก็สร้างความแม่นยำให้การใช้งานกับเราด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการจะหยิบข้อมูลการบันทึกสมมติแบบฟอร์มของเราอยู่ที่นี่นะครับ กรอกนะครับ หลักสูตรที่เราต้องเรียนนะครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็วันที่ที่มีการอบรม แล้วก็ชื่อของผู้ที่เข้าอบรม แล้วก็แผนกที่เขาอยู่นะครับ หรือว่าเขาอยู่แผนกไหน แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับจากแผนกจากข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยนะครับ กดคลิกก็จะส่งข้อมูลเข้ามาเรียงต่อท้ายเข้าไปที่นี่เรื่อยๆเลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ อยากรู้ว่า VBA ทำได้อย่างไรนะครับ เรามาลองดูมาลองศึกษากันดูนะครับ สถานการณ์สมมุติของเราก็คือ สมมุติว่านะครับ สมมุติเราตั้งนะครับ เรา input ข้อมูลในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมเลือกหลักสูตร VBA Visual Basic for Application นะครับ สมมติว่าอบรมวันที่ 5 November นะครับ 5 November 2018 นะครับ จากนั้นนะครับชื่อก็เป็นคุณพิชาติที่ไปนั่งอบรมไปเรียนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็นามสกุลอะไรก็ว่าไปนะครับ แผนกคุณพิชาติอยู่แผนกอะไรครับ ก็คุณพิชาติอยู่ฝ่ายขายแล้วกันนะครับ ต้องการจะกดที่นี่แล้วให้ข้อมูลมาต่อท้ายที่นี่เรื่อยๆทำอย่างไรบ้างนะครับ เราไปที่หน้าต่าง VBE เนาะนะครับ นึกถึงการทำงานเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็อยากจะบอกว่า range เราอยากบอกว่านี่ไงเราเลือกพื้นที่ของเรานะครับ พื้นที่ของเราก็คือ C3 ถึง C4 นะครับ dot copy เหมือนที่เราทำงานเลยไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็บอกต่อไปว่าเราก็จะไปที่ range F4 นะครับ การเรียกตำแหน่งนะครับ เราก็ใช้คำว่า range F4 นะครับ dot paste สังเกตไหมครับว่าจะมีข้อมูลกลุ่มชุดนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ สิ่งนี้เรียกว่า intelligent นะครับ intelligent บวกกับ make sense นะครับ บวกกับ sensible นะครับ ซึ่งช่วยเราในการเขียนโค้ดต่างๆ ตลอดเวลานะครับ paste special นะครับ พอเราเคาะ space bar หนึ่งครั้งก็จะมีมาให้เราเลือกว่าจะ paste แบบไหนนะครับ ผมก็บอกว่า paste value and number format นะครับ แล้วผมก็ทำนี้หน่อยหนึ่งนะครับ จะได้เห็นโค้ดครบๆนะครับ แล้วผมก็กดคอมมาหนึ่งครั้ง ถามว่าผมจะมี operation อะไรบ้างหรือไม่ ตอบ none ก็คลิก none ไปนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าจะมีการให้เป็นการ skip blank ไหมก็ไม่ต้องนะครับ แล้ว transpose ล่ะ บอก true ถูกต้องนะครับ เราจะทำให้มัน skip blank ให้มัน transpose ครับโทษทีครับ ให้ transpose ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไป range อะไรต่อครับ เราก็ไป range C6 ถึง C8 ถูกไหมครับ range นะครับ C6 ถึง C8 นะครับ dot copy นะ แล้วก็ไปวางไว้ที่ range อะไรครับ range copy ไปไว้ที่ range นะครับ C3 อ้อ C3 ถึง C4 เมื่อกี้นะครับ เรา copy ไปเนี่ย เราต้องไปวางไว้ที่ range I นะครับ ไม่ใช่ range F นะครับ โทษทีครับ อันนี้ต้องเป็น I ครับ นี่ตรงนี้ต้องเป็น I นะครับ เป็น I นะครับ ส่วน C6 ถึง C8 copy ไปแล้วเนี่ยนะครับ ต้องไปวางที่ range F ครับ F F อะไรครับ F4 ถูกไหมครับบรรทัดนี้บรรทัดที่ 4 นะครับบรรทัดนี้นะ ก็เป็น range F4 นะครับ F4 dot paste special เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ xl paste ผมเอา number and format นะครับ number format แล้วก็ none นะครับ ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ไปไหนต่อ แล้วก็ไป skip blank ไหมก็ไม่ก็ข้ามไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ T R ตรง T transpose ด้วยนะครับ อ้าวละนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้โค้ดไปวางที่บรรทัดที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วลองโค้ดของเราดูนะครับ ลองรันดูนะ จากนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ เรากดที่นี่กด F8 ครับนะครับ กด F8 กดที่นี่นะครับ กด F8 คอยดูการส่งข้อมูลของเรา copy แล้วนะครับ แล้วก็สั่งให้ไปที่ i4 paste special ข้อมูลเรามาที่นี่แล้วนะครับ กดอีกที่นึงไป copy พื้นที่ตรงนี้นะครับ กดอีกที่นึงก็วางใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอีกที่นึงนะครับ เพื่อ end sub ออกไปนะครับ ก็เป็นการใช้โค้ดอย่างง่าย จะสังเกตว่าข้อมูลทุกอย่างผม copy เสร็จผมไปวางนะครับ มันไปวางลงที่เดิมนะครับ วางลงที่เดิม copy อีกครั้งหนึ่งก็ copy ตรงนี้นะครับ แล้ววางทับลงที่เดิมทำยังไงให้ข้อมูลเราสามารถต่อเนื่องลงไปข้างล่างได้เรื่อยๆนะครับ เราต้องเขียนโค้ดเพิ่มโค้ดปรับโค้ดของเรายังไงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลเราก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ เป็นการสร้างแบบฟอร์ม ให้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องด้วยนะครับ จะสังเกตว่าข้อมูลทุกอย่างผม Copy เสร็จพอผมไปวางนะครับ มันไปวางลงที่เดิมนะครับ วางลงที่เดิม Copy อีกครั้งหนึ่งก็ Copy ตรงนี้นะครับ แล้ววางทับลงที่เดิม ทำยังไงให้ข้อมูลเราสามารถต่อเนื่องลงไปข้างล่างได้เรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับเราต้องใช้ตัวแปร 1 ตัวมารับค่าเพื่อกำหนดบรรทัดของเรานะครับ ว่าแล้วผมก็ดิ้นตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เพื่อบอกว่า my last row นะครับ as long นี่เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ผมประกาศตัวแปร my last row ให้เป็นตัวแปรประเภท long นะครับ เป็นตัวประเภทตัวเลขนะครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ ว่าแล้วผมก็บอกว่า my last row มีค่าเท่ากับ range นะครับ range f นะครับ and row dot count row dot count เป็นการบอกระบุตำแหน่งสุดท้ายของตารางของเรานะครับ dot end แล้วให้มันเด้งขึ้นมา xl up นะครับ dot row แล้วผมก็บวก 1 นะครับ คำสั่งนี้จะเป็นการบอกว่าให้ไปที่เซลล์ f นะครับ f นี่แล้วก็ลงไปบรรทัดสุดท้ายของเซลล์ f เลยนะครับ 1,48,576 เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ให้เด้งกลับขึ้นมาจะไปชนกับบรรทัดที่ 4 นะครับ ชนบรรทัดที่ 4 ได้เลข 4 แล้วก็เราก็บวก 1 เข้าไปทำให้ตัวแปรของเรากลายเป็นเลข 5 นะครับ นั่นคือคนต่อไปจะต้องเอาข้อมูลไปวางไว้ที่บรรทัดที่ 5 เพราะบรรทัดที่ 4 มีคุณพิชาติแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวแปรของเรานะครับตำแหน่งที่เราจะวางเนี่ยนะครับ จากเดิมเป็นเลข 4 เอาตัวแปรมาใช้แทนเลข 4 นี้นะครับ ก็ลบเลข 4 ออกนะครับ แล้วก็เติมคำว่า my last row เข้าไปแทนนะครับ อย่างนี้นะครับ and นะครับ my last row นะครับ อันนี้ซึบนะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ ชื่อคุณพิชาติก็จะมาอยู่ต่อท้ายต่อท้ายต่อท้ายนี้เสมอนะครับ อ้าว ลองทำดูนะครับ กด F8 นะครับ สมมุติว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตว่า my last row ตัวแปรรับค่าบรรทัดที่ 5 แล้วนะครับ แล้วก็กด F8 copy แล้วก็ไปวางไว้ เห็นไหมครับ วางไว้ต่อที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดต่อไปนะครับ ก็จะ copy พื้นที่ส่วนนี้มาวางตัวนี้นะครับ และหากกดต่อไปอีกนะครับ ก็จะเป็นการ copy มาวางเรื่อยๆนะครับ ก็จบนะครับ ฉะนั้นเพื่อให้งานมันสะดวกมากขึ้น นี่สังเกตว่าอันนี้คือโค้ดเราจบแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ assign macro มาไว้ที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม send เนี่ยนะครับ เพื่อให้งานเราสะดวกขึ้นในการทำงานนะครับ แล้วก็ assign macro คลิกขวานะครับ คลิกขวา assign macro ไปที่ macro นี้นะครับ สั่งโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรากด 1 ครั้งข้อมูลก็มาต่อตรงนี้ กด 1 ครั้งข้อมูลมาต่อตรงนี้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลเราก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ เป็นการสร้างแบบฟอร์ม ให้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับ โค้ดชุดนี้นะครับ เราควรจะทำชีตนี้ นะครับชีต input เนี่ยนะครับอยู่1ชีตแล้วเราจะโยนข้อมูลไปไว้ที่ชีตอีกชีตหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชีต database หน้าตาคล้ายกันเลยนะครับ แต่อยู่คนละพื้นที่กัน เรามาดูว่าถ้าเราต้องการส่งข้อมูลนะครับ ข้ามชีตไม่ได้อยู่ในชีตเดียวกัน เราต้องเขียนโค้ด เพิ่มโค้ด ปรับโค้ดของเรายังไงนะครับ อยากส่งข้อมูลข้ามชีตต้องทำยังไงนะครับ เราจะไปดูวิธีการปรับนะครับโค้ดของเรานะครับ ง่ายๆยังไงให้มันอยู่ใน5บรรทัดนี่แหละนะครับ แล้วก็ทำให้ข้อมูลเราสามารถข้ามไปอยู่ที่ชีตใหม่ได้นะครับ เราจะไม่เก็บข้อมูลเอาไว้ที่หน้า Input นะครับ เราก็จะย้ายนะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับ การส่งข้อมูล เราจะส่งข้อมูลไปไว้ที่ชีตอื่นนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็นชีต Database นะครับ จากชีต Input นะครับ เราจะกรอกข้อมูลที่นี่ แล้วเราก็จะส่งข้อมูลข้ามมาไว้ที่ชีต Database แทนกันไว้เพียงพื้นที่นี้นะครับ แล้วผมก็ทำให้หน้านี้นะครับ กลายเป็นหน้าต่างเพื่อกรอกแบบฟอร์มนะครับนะครับ ผมขยับพื้นที่นี้นะครับ เหมือนกับว่าเรามีข้อมูลเพียงแค่นี้เลยนะครับ ทั้งหน้านะครับ หน้าตาเรียบร้อยแบบนี้เหมือนกับเป็นฟอร์มใช่ไหมครับ เป็นฟอร์มเพื่อที่ใช้ในการส่งข้อมูลไปเลยนะครับ Alternate F11 จากโค้ดชุดนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะส่งข้อมูลข้ามไปอยู่ที่ชีตใหม่นะครับ ชีตที่แตกต่างกันไปอยู่ที่ชีต Database เนี่ยนะครับ เราจะระบุยังไงนะครับ ให้ชีตเราอยู่ที่นั่นนะครับ โอเคนะครับ จากโค้ดชุดนี้นะ เราได้บรรทัดสุดท้ายของการกรอกข้อมูล เราได้พื้นที่ของการ Copy นะครับมี 2 พื้นที่นะครับ range C3 C4 แล้วก็ range C6 C8 copy นะครับจากนั้นเราก็ไปวางไว้ที่นะครับ range I range F นะครับคราวนี้การที่เราไม่ระบุตำแหน่งของการ paste เนี่ยนะครับไม่ระบุชีตนะครับระบุเพียงแต่ range เนี่ย Excel ก็ถือว่าเป็นการส่งข้อมูลไปที่ชีตเดิมนะครับแต่หากว่าเราอยากจะส่งข้อมูลข้ามชีตนะครับเราต้องระบุยังไงนะครับเราต้องระบุชื่อชีตครับนะครับต้องระบุว่าจะเข้าไปอยู่ที่ชีตไหนนะครับเอาละนะครับโค้ดนี้เราก็จะเริ่มเพิ่มเลยนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับเราหา my last row range F5 นะครับนั่นคือบอกว่าหา last row เพื่อเอาข้อมูลไปต่อเนี่ยในชีตเดิมถูกไหมครับฉะนั้นถ้าต้องการให้เข้าไปดูในชีตใหม่ทำไงครับก็แค่ระบุชีตครับนี่ไงครับชีต database ใช่ไหมว่าแล้วเราก็พิมพ์คำว่าชีตวงเล็บเปิดนะครับพิมพ์คำว่า database ซึ่งเป็นชื่อของชีตนะครับ dot range นะครับแล้วก็นะครับ ชีตนี้นะครับตำแหน่งที่จะไปวางนะครับคอลัมน์ i นะครับก็พิมพ์คำว่า sheet นะครับ database เหมือนกันนะครับ base นะครับ dot range i 1นะครับแล้วก็บรรทัดสุดท้ายเพิ่มเข้าไปนะครับเป็น sheet database นะครับ dot range นะครับไปที่ sheet database นะครับว่าแล้วนะครับผมก็ไปปรับอีกนิดนึงนะครับอีกนิดหน่อยนะครับ my sheet dot range แทนที่จะไปเช็คที่ f นะครับผมขอเช็คที่ a เลยแล้วกันนะครับที่ a นะแล้วก็จากชีตนี้นะครับก็พี่ไปวางคอลัมน์ i นะครับแทนที่จะวางไว้ที่ i ก็กลายเป็น d dog ไปนะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะวางชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็แผนกเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ที่ตัว A นะครับ delete A นะครับเพียงเท่านี้นะครับโค้ดเราก็จะได้แล้วนะครับก็จะสามารถส่งข้อมูลข้ามชีตได้แล้วนะครับ ทันทีที่เราส่งข้อมูลไปนะครับเราก็เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จ เราก็ส่งข้อมูลไปเลยครับ เพียงเท่านี้นะครับข้อมูลเราก็จะมาต่อท้ายนะครับอยู่ที่ชีต database เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลเราก็จะไปต่อท้ายเรียงลงมาเรื่อยๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับการส่งข้อมูลข้ามชีตเราก็สำเร็จแล้วนะครับวันนี้เราสร้างตัว spreadsheet form ให้ user กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปถัดไปนะครับเราจะดูว่าถ้าหากเราต้องการกระจายนะครับข้อมูลนี้นะครับแทนที่เราจะกรอกทุกอย่างลงชีต database แล้วเราก็อยากจะแยกข้อมูลออกไปให้กับฝ่ายต่างๆให้หัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายต่างๆได้รับทราบด้วยว่าลูกน้องเขามีใครบ้างได้อบรมเรื่องอะไรบ้างโดยที่เราไม่ต้องทำงานเพิ่มนะครับส่งข้อมูลไปทีเดียวข้อมูลเรากระจายลงตามชีตต่างๆให้เราเลยนะครับตามชีตของแผนกต่างๆให้เราเลยพร้อมที่ให้เราคัดแล้วก็ไปส่งให้กับแต่ละแผนกทันทีเลยเราทำกันยังไงนะครับติดตามในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ